เก็บเบี้ยใต้ถุนร้าน
ธนาคารออมสิน ธนาคารเพื่อสังคม
เอาละครับเรากลับมาคุยกันต่อในช่วงนี้คุณฟังครับ ก็จะเป็นช่วงแหล่งทุนนะครับอีกสักครู่หนึ่งจะไปพูดคุยกับคุณไพศาลหงส์ทอง รองผู้จัดการธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือว่าธกสในฐานะโฆษกนะครับเรื่องของมาตรการรักษาเสถียรภาพราคาข้าวเปลือกในฤดูการผลิต สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวคุยกันในช่วงแหล่งทุนนะครับ วันนี้รายการเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านเราจะมอบไดอารี่ซึ่งเป็น box set จากธนาคารออมสินจำนวนสองรางวัลให้กับท่านผู้ฟังที่ร่วมสนุกกับทางรายการด้วยการตอบคำถามแล้วส่งคำตอบของท่านกลับมานะครับ จะเป็นในรูปแบบของ Facebook Live ก็ได้หรือว่าทาง YouTube ก็ได้ถ้าเป็น Facebook Live เข้าไปที่เพจชื่อว่าเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านเว้นวรรค เก็บเบี้ยใต้ถุนร้านนะครับส่วนทาง YouTube ก็ไปที่ช่องเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านเว้นวรรคเล่าสู่กันฟังเดี๋ยวเราจะใช้ระบบการสุ่มเพื่อคัดเลือกรายชื่อผู้โชคดีนะครับส่วนจะเป็นใครนั้นทางรายการก็จะ ติดต่อกลับไปเองนะครับ และนอกจากนี้ครับเรายังมี กิจกรรมให้คุณผู้ฟังได้ร่วมสนุกในเพจเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านอีกหนึ่งช่องทางนะครับเพียงแค่เข้าไปที่หน้าเพจแล้วก็ร่วมกิจกรรมตามกติกาที่กำหนดเอาไว้นะครับ มาถึงช่วงกิจกรรมประจำวันนี้ให้ข้อมูลกับคุณผู้ฟังก่อนเดี๋ยวคำถามตามมา ข้อมูลมีอยู่ว่าธนาคารออมสินครับขอนำเสนอผลิตภัณฑ์ทางการเงินเป็นสินเชื่อที่อยู่อาศัยสำหรับผู้สูงอายุนะครับซึ่งจะต้องมีอายุระหว่าง หกสิบ ปีถึง แปดสิบ ปีโดยจะให้วงเงินสินเชื่อจำนวน สิบ ล้านบาท ส่วนอัตราดอกเบี้ยนั้นธนาคารจะคิดเท่ากับ เอ็ม อาร์ อาร์ ลบ หนึ่งจุดศูนย์ศูนย์ศูนย์ ต่อปีนะครับทวนอีกครั้งครับ ธนาคารออมสินนะครับขอนำเสนอผลิตภัณฑ์ทางการเงินเป็นสินเชื่อที่อยู่อาศัยสำหรับผู้สูงอายุนะครับซึ่งจะต้องมีคุณสมบัติก็คือมีอายุตั้งแต่ หกสิบ ปีขึ้นไปแต่ไม่เกิน แปดสิบ ปีนะครับหรือว่า หกสิบถึงแปดสิบ ปีโดยจะ ได้รับวงเงินสินเชื่อจำนวน สิบ ล้านบาทส่วนอัตราดอกเบี้ยนั้นจะอยู่ที่ เอ็ม อาร์ อาร์ ลบ หนึ่งจุดศูนย์ศูนย์ศูนย์ ต่อปีนะครับนี่เป็นข้อมูลส่วนคำถาม ถามคุณผู้ฟังว่าสินเชื่อที่อยู่อาศัยสำหรับผู้สูงอายุซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์ทางการเงินของธนาคารออมสินที่จะให้วงเงินสินเชื่อจำนวน สิบ ล้านบาทนะครับแล้วก็อัตราดอกเบี้ยธนาคารจะคิดเท่ากับ เอ็ม อาร์ อาร์ ลบ หนึ่งจุดศูนย์ศูนย์ศูนย์ ต่อปีเนี่ยนะครับคำถามคือว่าผู้ที่จะขอสินเชื่อเนี่ย จะต้องมีอายุเท่าไหร่นะครับจะต้องมีอายุเท่าไหร่ส่งคำตอบมานะครับทาง Facebook Live ก็ได้หรือว่าทาง YouTube ก็ได้ถ้าเป็น Facebook Live เข้าไปที่เพจชื่อว่าเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านถ้าเป็น YouTube ก็ไปที่ช่องเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านเว้นวรรคเล่าสู่กันฟัง แล้วส่งคำตอบมาใน inbox ได้เลยนะครับ มาถึงช่วงข้อมูลข่าวสารดีๆฝากท่านผู้ฟังกันครับ ธนาคารออมสินนะครับขอนำเสนอผลิตภัณฑ์ทางการเงินเป็นเงินฝากเผื่อเรียกพิเศษห้าเดือนซึ่งธนาคารจะให้ดอกเบี้ยในอัตราร้อยละ หนึ่งจุดหกห้า ต่อปีนะครับหรือว่าเทียบกับดอกเบี้ยของเงินฝากประจำจะอยู่ที่ร้อยละ หนึ่งจุดเก้าสี่ ผู้ที่สนใจก็สามารถที่จะเปิดบัญชีด้วยการฝากเงินขั้นต่ำตั้งแต่ หนึ่งหมื่น บาทขึ้นไปนะครับแล้วก็ฝากเพิ่มได้อีกครั้งละ หนึ่งพัน บาทโดยผู้ฝากจะเป็นบุคคลธรรมดาก็ได้หรือว่าจะเป็นนิติบุคคลก็ได้นะครับแต่ถ้าเกิดเป็นบุคคลธรรมดาเนี่ย เมื่อได้รับดอกเบี้ยแล้วไม่ต้องเสียภาษีแต่อย่างใดนะครับสนใจก็สามารถฝากได้ที่ธนาคารออมสินทุกสาขาหมดเขตวันที่สามสิบธันวาคมนี้นะครับเงื่อนไขก็เป็นไปตามที่ธนาคารกำหนดถ้าต้องการรายละเอียดเพิ่มเติมเนี่ยสามารถเข้าไปดูในเว็บไซต์ ของธนาคารออมสิน ดับเบิลยู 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 ดอท จี เอส บี ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช หรือจะติดต่อโดยตรงที่ จี เอส บี Contact Center หมายเลขโทรศัพท์ หนึ่งหนึ่งหนึ่งห้า ก็ได้เช่นกันนะครับธนาคารออมสินเป็นลูกค้าเราเท่ากับช่วยสังคมธนาคารออมสินธนาคารเพื่อสังคมนะครับ ธนาคารออมสินครับ ขอเชิญออมเงินกับสินเชื่อเคหะธนาคารออมสินนะครับ ซึ่งสามารถนำไปใช้ในการซื้อบ้านการปลูกบ้านหรือว่าการต่อเติมหรือการซ่อมแซมก็ได้นะครับโดยธนาคารจะคิดดอกเบี้ย ปีแรกอยู่ที่ร้อยละ สองจุดหนึ่งเก้าศูนย์ นะครับแล้วก็เฉลี่ยสามปีจะอยู่ที่ร้อยละ สามจุดสองศูนย์ศูนย์ ต่อปีโดยจะให้วงเงินสินเชื่อร้อยละหนึ่งร้อยสิบนะครับส่วนอัตราดอกเบี้ยแล้วก็มีระยะเวลาในการชำระคืนนานสี่สิบปีด้วยกัน ซึ่งกรณีที่ผู้ขอสินเชื่อขอวงเงินตั้งแต่สามล้านบาทขึ้นไปธนาคารจะช่วยสนับสนุนค่าประเมินราคาหลักทรัพย์ให้ ในวงเงิน ห้าพัน บาทนะครับ สนใจก็สามารถสมัครได้ที่ยื่นขอสินเชื่อได้ที่ธนาคารออมสินทุกสาขานะครับหมดเขตวันที่สิบห้ามกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดถ้าต้องการดูรายละเอียดเพิ่มเติมเนี่ยสามารถเข้าไปดูในเว็บไซต์ของธนาคารออมสิน ดับเบิลยู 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 ดอท จี เอส บี ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช หรือติดต่อโดยตรงที่ จี เอส บี Contact Center หมายเลขโทรศัพท์หนึ่งหนึ่งหนึ่งห้าก็ได้เช่นกันนะครับธนาคารออมสินเป็นลูกค้าเราเท่ากับช่วยสังคมธนาคารออมสินธนาคารเพื่อสังคมนะครับ เมื่อเร็วๆนี้ครับนายเกรียงไกรชัยสิริวงศ์สุขผู้อำนวยการการท่าเรือแห่งประเทศไทยได้ร่วมบรรยายพิเศษในหัวข้อ Green Port ซึ่งการบรรยายดังกล่าวจัดขึ้นในงาน Sustainability Forum สองพันยี่สิบห้า Synergizing for Driving Business นะครับซึ่งจัดโดยหนังสือพิมพ์กรุงเทพธุรกิจและก็บริษัทในเครือ Nation Group Thailand จำกัดมหาชนนะครับ โดยนายเกรียงไกรได้บรรยาย ในเรื่องการก้าวเป็นท่าเรือสีเขียวการก้าวเข้าสู่การเป็นท่าเรือสีเขียวอย่างเต็มรูปแบบในอนาคตนะครับพร้อมกับการพัฒนาการ ธุรกิจโดยมีเป้าหมายสู่การปล่อยก๊าซเรือนกระจกสุทธิเป็นศูนย์ผ่านโครงการต่างๆของท่าเรือกรุงเทพและก็ท่าเรือแหลมฉบังซึ่งจะสอดคล้องกับนโยบายของการท่าเรือในการพัฒนาท่าเรือที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม เปลี่ยนระบบการขนส่งเป็นยานพาหนะไฟฟ้าและก็การพัฒนาท่าเรือบางแห่งให้ เป็นเขต ปล่อยคาร์บอนนะครับซึ่งในการบรรยายครั้งนี้การท่าเรือได้นำเสนอรูปแบบพิเศษที่เรียกว่าเป็นโลกเสมือนจริงซึ่งเป็นเป็นงานแรกของกระทรวงคมนาคมนะครับที่ก้าวเข้าสู่โลกเสมือนจริงอาจจะเป็นการวางรากฐานสู่การเป็น World Class Ports ด้วยการประสานเอาเทคโนโลยีที่ทันสมัยและก็ดำเนินงานเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมรองรับการเปลี่ยนแปลงของอุตสาหกรรมโลจิสติกส์ในระดับโลกได้อย่างยั่งยืนด้วยนะครับ เอาละครับช่วงนี้เป็นช่วงแหล่งทุนครับเรื่องราวของมาตรการในการรักษาเสถียรภาพราคาข้าวเปลือกในฤดูการผลิต สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับเดี๋ยวเราไปพูดคุยกับคุณไพศาลหงส์ทอง รองผู้จัดการธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือว่าธกสในฐานะโฆษกนะครับตอนนี้อยู่ในสายแล้ว สวัสดีครับคุณไพศาลครับ
ครับ สวัสดีครับคุณธีรพัฒน์และผู้รับฟังรายการนะครับ
ครับ กับมาตรการรักษาเสถียรภาพราคาข้าวเปลือกธกสเราเตรียมไว้ยังไงบ้างฮะ
อ๋อก็ตามมติคณะรัฐมนตรีนะครับที่มีมตินะครับในการที่จะช่วยเหลือรักษาเสถียรภาพราคาข้าวเปลือกของปีปีนี้ครับปีสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดทับสองพันห้าร้อยสิบแปด
ครับ
เนี่ย ก็ประกอบไปด้วยโครงการหลักๆอยู่อยู่สองโครงการนะครับที่มีมติไปแล้วเมื่อวันที่ยี่สิบเก้า
ครับ
นะครับพฤศจิกายนที่ผ่านมาแล้วก็คณะกรรมการธนาคารธกสเนี่ยก็มีมติแล้วนะครับให้ธกสเนี่ยร่วมโครงการนี้นะครับ โดยหลักๆเลยเนี่ยครับเป็นการสนับสนุนสินเชื่อนะครับ สองโครงการ
ครับ
นะครับโครงการแรกเนี่ยเราเรียกว่าโครงการชะลอการขายข้าวเปลือกนาปี
อ่า
ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถึง หกสิบแปด นะครับก็คือหลักๆก็คือว่าเกษตรกรที่เก็บเกี่ยวข้าวในช่วงนี้นะครับ ก็อาจจะไม่จำเป็นที่จะต้องเร่งขายในช่วงที่ราคาที่ท่านยังไม่พอใจ
อ่า
นะครับก็เก็บไว้ก่อนนะครับแล้วก็เอาไปชะลอขายได้นะครับซึ่งอันเนี้ยหลักๆก็คือว่าธกสเนี่ยจะเตรียมวงเงินนะครับรวมทั้งโครงการนี้ไว้ประมาณสัก สามหมื่นห้าพัน ล้านบาทนะครับ
ครับ
โดยให้เกษตรกรเนี่ยนะครับในระหว่างที่เก็บข้าวไว้ยังไม่ได้ขายเนี่ยนะครับแต่อาจจะมีความจำเป็น ที่จะต้องนำเงินนะครับ ไปใช้ในเรื่องของการ เตรียมการผลิตรอบใหม่หรือใช้จ่ายในครัวเรือนเนี่ยก็ให้เกษตรกรเนี่ยกู้ได้รายละ สูงสุดไม่เกิน สามแสน บาท
อืม
นะครับอันนี้คือตัวเกษตรกรที่เป็นรายคนนะครับ ส่วนของสหกรณ์การเกษตร ที่เข้าร่วมโครงการนะครับสหกรณ์การเกษตรที่เขามีข้าวอยู่และเขาเก็บข้าวไว้เนี่ยนะครับก็จะเข้าร่วมได้แห่งละไม่เกินสามร้อยล้านบาท
ครับ
นะครับถ้าเป็นกลุ่มเกษตรกรก็ยี่สิบล้านบาทนะครับแล้วก็วิสาหกิจชุมชนเนี่ยแหล่งละไม่เกินห้าบาทนะครับโดยที่ปัจจัยที่สำคัญเลยก็คือว่าในระหว่างที่ใช้สินเชื่อหรือว่าเงินกู้ตัวนี้ไปเนี่ยนะครับ
อืม
ผู้ที่เข้าร่วมโครงการไม่เสียดอกเบี้ยนะครับ
อ๋อฮะ
อ่าก็เหมือนกับว่าท่านจ่ายดอกเบี้ยศูนย์เปอร์เซ็นต์เลยแต่จริงๆแล้วรัฐบาลเป็นผู้ออกดอกเบี้ยแทนท่าน
อ่าครับ
นะครับอ่าอันนี้หลักการก็คือว่าเก็บข้าวไว้ก่อนนะครับไม่งั้นเนี่ยเดี๋ยวข้าวที่ออกมาพร้อมๆกันครับคุณบิรพัฒน์ก็จะ
ครับ
เกิดภาวะล้นตลาดเนาะและทำให้มีราคาตกต่ำได้อันนี้ก็ก็เป็นตัวหนึ่งนะครับนะแล้วก็สามารถที่จะ
ใช่ใช่
คาดการณ์นะครับว่าจะรองรับข้าวเปลือกเนี่ยนะครับ อ่าประมาณสักสามล้านตัน
อืม
นะครับก็ทยอยออกมาก็จะทำให้ราคามีมีมีเสถียรภาพนะครับก็รวมข้าวเกือบทุกประเภทเลยครับมีทั้งข้าวหอมมะลินะครับข้าวเปลือกเจ้าข้าวเปลือกปทุมธานีแล้วก็ข้าวเปลือกเหนียว
ครับ
อันนี้นะครับถือถือว่าเป็นโครงการแรกนะครับแต่คุณสมบัตินะครับก็ต้อง เป็นเกษตรกรที่ขึ้นทะเบียนกับกรมส่งเสริมการเกษตร นะครับท่านต้องมีฐานข้อมูลขึ้นทะเบียนไว้แล้วสำหรับปีนี้
ฮะ
นะครับ อันนี้อาจท่านพี่น้องเกษตรกรอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะแล้วกู้ได้สามแสนบาททุกคนเลยไหมนะครับอันนี้ไม่ได้นะครับก็ต้องดูจากจำนวนปริมาณข้าวที่ท่านผลิตนะครับโดยเราเทียบเคียงกับข้าวที่ท่านเก็บไว้ในยุ้งฉาง
อ่า
นะครับก็ถ้าอย่างผมยกตัวอย่างนะครับแต่ละแต่ละประเภทข้าวก็จะแตกต่างกันไป
ครับ
อย่างข้าวหอมมะลิเนี่ยนะครับก็สามารถที่จะใช้กู้เงินในโครงการนี้ได้นะครับก็คือ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาทต่อตัน นะครับถ้าท่านมีข้าวอยู่สิบตันท่านก็สามารถกู้ได้ หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพันบาทครับอันนี้ยกยกตัวอย่างนะครับซึ่งในเกณฑ์ของข้าวแต่ละชนิดไม่เหมือนกันนะครับข้าวเปลือก
อืม
อ่านอกเขตยี่สิบสามจังหวัดข้าวเปลือกหอมมะลิเนี่ยก็ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน นะครับถ้าเป็นข้าวเปลือกเจ้าก็ เก้าพัน บาทต่อตัน
ครับ
นะครับข้าวเปลือกปทุมธานี หนึ่งหมื่น บาทต่อตันแล้วก็ข้าวเปลือกเหนียวอีกหนึ่งบาทต่อตันนะครับอันนี้ก็จะเป็นอะไรที่ดีนะครับซึ่งพี่น้องเกษตรกรน่าจะคุ้นเคยปีที่แล้วก็ได้ทำมาครับโครงการนี้นะครับ
อืม
และที่สำคัญเลยที่รัฐบาลให้เพิ่มอีกก็คือว่า ในขณะที่ท่านเก็บข้าวเปลือกไว้ในยุ้งเนี่ย นะครับระยะเวลาการกู้เงินมีมีระยะเวลาห้าเดือนนะครับถ้าท่านเก็บไว้ในยุ้งเนี่ยนะครับท่านจะได้นะครับค่าฝากเก็บนะครับอีกตันละ
ครับ
หนึ่งพันห้าร้อย บาทต่อตัน
อืม
นะครับ
รายเดือนหรือว่ายังไงฮะ
ก็ได้ได้เหมาเหมาจ่ายเลยครับก็คือว่า
เหมาจ่ายเลย
หนึ่งพันห้าร้อย บาทต่อตันเนี่ยนะครับจนกว่าท่านจะชำระหนี้
อ่าครับ
นะครับก็คือว่าวันแรกเลยที่ท่านรับเงินกู้ท่านจะได้รับเงินค่าฝากเก็บแล้ว หนึ่งพัน บาท แต่พอท่านกู้ไปแล้วนะครับท่านส่งหนี้นะครับหลังจากส่งหนี้เสร็จเนี่ยภายในสามสิบวันท่านจะได้อีกห้าร้อยบาทนะครับ
อืม
แต่ ต้องอ่าคงข้าวเปลือกไว้ในยุ้งเนี่ยไม่น้อยกว่าหนึ่งเดือนนะครับไม่ใช่ว่าเดี๋ยวกู้วันนี้รับ
ไม่น้อยกว่าหนึ่งเดือน
หนึ่งพัน แล้วพรุ่งนี้ไปขายเลย
ขายเลย
รับอีกห้าร้อยอันนี้อันนี้ไม่ได้นะครับคุณวีรพัฒน์ก็คือ
อันนี้มีโทษปรับไหมครับคุณไพศาล
ครับก็เราก็เรียกเงินคืนนะครับอันเนี้ยในส่วนของค่าข้าวเราก็ไม่ได้ให้
อ๋อ เอาเอาให้ชัดก่อนนะฮะเอาให้ชัดก่อน
ใช่ครับก็ขอให้ขอให้เก็บไว้
ครับ
นะครับอันนี้แต่ถ้าเกิดว่าพี่น้องเกษตรกรที่ไม่มียุ้งเก็บที่มั่นคงของตัวเองนะครับ
อ่าอ่า
ท่านสามารถที่จะเอาข้าวเนี่ยไปฝากไว้ที่สถาบันสหกรณ์ได้ นะครับอันนี้ก็จะแบ่งค่าฝากเก็บกัน นะครับก็คือเกษตรกรได้ห้าร้อยนะครับและสถาบันก็จะได้หนึ่ง
อ๋อ
หนึ่งพันบาท
ครับ
ครับก็ก็แชร์กันนะครับอันนี้ก็เป็นเป็นเจตนารมณ์นะครับ อันนี้โครงการที่หนึ่งครับคุณพิรพัฒน์
ฮ่าฮ่า
ส่วนอีกโครงการหนึ่งเนี่ยเราเรียกว่าโครงการสินเชื่อเพื่อรวบรวมข้าวและสร้างมูลค่าเพิ่มโดยสถาบันเกษตรกร
ครับ
นะครับโดยมีเป้าหมายว่าเราจะให้สถาบันเกษตรกรเนี่ย ไปรวบรวมและเก็บข้าวไว้ในระบบเนี่ยประมาณสัก หนึ่งจุดห้า ล้านตันนะครับซึ่งธกสก็จะเตรียมกรอบวงเงินไว้ หนึ่งหมื่นห้าพัน ล้านบาทครับอันนี้หลักๆเลยก็คือให้สถาบันเกษตรกรเนี่ย ได้มีทุนนะครับในการไปรวบรวมข้าวมาเพื่อนำมาจัดเก็บแล้วแปรรูปสร้างมูลค่าเพิ่ม นะครับก็คิดอัตราดอกเบี้ยน้อยครับ ให้กับสถาบันเกษตรกรเนี่ยนะครับสถาบันเกษตรกรจ่ายเพียงแค่ร้อยละหนึ่งต่อปี
ครับ
นะครับแล้วก็ส่วนที่เหลือในรัฐบาลกับธกสเขารับหน้าที่ชำระแทนสถาบันเกษตรกร
อ่า
นะครับอันนี้อันนี้ก็เป็นอีกอันหนึ่งซึ่งสถาบันเกษตรกรในเขตที่ปลูกข้าวเนี่ยจะเข้าใจดีครับเพราะว่าโครงการนี้ก็ก็ได้ทำมาต่อเนื่องหลายปีแล้วนะครับ
อ๋อ
ก็หลักๆก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้ครับคุณวีรพัฒน์ครับ
ครับซึ่งทั้งสองมาตรการเนี่ยเราก็ทำเป็นประจำทุกปีใช่ไหมฮะ
ก็ห้าปีย้อนหลังเนี่ยเราได้ทำทุกปีครับแล้วก็มีมีเกษตรกรกับสถาบันเกษตรกรเนี่ยตอบรับเป็นการดีเลยเพราะว่า
ทุกปี ครับ
เขาไม่ต้องรีบเร่งขายครับเพราะว่าถ้าเกิดว่าเราเกี่ยวสดและขายเลยเนี่ยเนาะเราก็อาจจะโดนกดราคาหรือว่าเป็นราคาที่ยังไม่สมเหตุสมผล
โอ้โห ครับ
ถ้าเราชะลอได้นะครับเราก็สามารถที่จะเลือกขายในช่วงเวลาตามราคาที่เราต้องการได้ครับ
อ๋อที่มันเหมาะสมนะครับพูดง่ายๆอืมครับทีนี้ความเหมาะสมของแต่ละคนไม่เหมือนกันเนี่ยเราจะให้ข้อมูลเขายังไงคุณไพศาล
ใช่ครับ ก็ในในในส่วนนี้นะครับถ้าเป็นเกษตรกรเนี่ยผมว่าในพื้นที่ปลูกข้าวเนี่ยเริ่มเริ่มมีความเข้าใจเพราะว่าทำต่อเนื่องมาหลายปี
ครับ
นะครับอย่างปีที่แล้วเนี่ยครับก็มีเกษตรกรเข้าร่วมโครงการกับเราประมาณสักสามแสนกว่าคน
อ่า
นะครับก็สามารถเก็บข้าวเปลือกไว้เนี่ยตามเป้าหมายสามล้านตันเนี่ยเก็บได้ประมาณ สองจุดสี่ ล้านตันก็ถือว่าประมาณสักสัก แปดสิบเปอร์เซ็นต์
ครับ
นะครับและในส่วนสถาบันเกษตรกรเนี่ยนะครับมีเข้ากับเราในแปดสิบห้าสถาบันก็ เต็มวงเงินเลยครับวงเงินเราเตรียมไว้ หนึ่งหมื่น ล้านของปีที่แล้วก็ได้ใช้เต็มวงเงิน หนึ่งหมื่น ล้านเลย
อืม
นะครับ สำหรับเกษตรกรรายที่ยังไม่เคยเข้านะครับหรือว่าเป็นรายใหม่เนี่ยท่านก็สามารถที่จะสอบถามได้ที่ธกสนะครับในพื้นที่
ครับ
นะครับนะซึ่งตอนนี้ข่าวก็กระจายไปค่อนข้างเยอะแล้วครับเราเริ่มดำเนินการเมื่อเมื่อวันที่สี่ ธันวาคมที่ผ่านมาเนี่ยเป็นวันแรกนะครับที่
ครับ
คณะกรรมการธนาคารได้ให้ความเห็นชอบนะครับเราก็ออกนะครับหลักเกณฑ์วิธีบัตรแจ้งไปในพื้นที่ของเราแล้วก็ พนักงานในพื้นที่ก็ได้มีการสื่อไปยังลูกค้าหรือว่าพี่น้องเกษตรกรที่ปลูกข้าวแล้วครับ
ครับครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็ต้องรู้ว่าเป็นยังไงบ้างมีสักกี่เปอร์เซ็นต์ฮะคุณไพศาลที่ชาวนาเนี่ยเขามียุ้งข้าวเป็นของตัวเองส่วนใหญ่อยู่ในภาคอีสานหรือเปล่าคุณไพศาล
อ่าครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นในภาคอีสานส่วนภาคกลางเนี่ยก็จะน้อยน้อยลงแล้วนะครับในเรื่องของยุ้งครับอ่าภาคอีสานเนี่ยยังมี
เต็มพื้นที่เลย ครับ
นะครับแล้วก็ก็เราเลยเปิดช่องทางครับว่าถ้าเกิดว่าไม่สามารถเก็บไว้ที่บ้านตัวเองได้เนี่ยก็ไปฝากเก็บไว้ที่สถาบันซึ่งมีความมั่นคงแข็งแรงนะครับอันนี้ก็สามารถที่ดำเนินการได้ครับ
ฮะ ครับ อ๋อแสดงว่าเหตุผลที่ต้องแบ่งสิบต่อห้าเพราะว่าสถาบันต้องเอาไปฝากที่อื่นด้วย
อ่าสถาบันเขาจะเป็นผู้ดูแลข้าวให้เรา
ใช่ใช่ถ้าเกิดสมมติเขาไม่มีที่เก็บข้าวถูกไหมฮะเขาก็ต้องย้ายไปที่อื่นอ๋อโอเค
ครับ ฝากไว้ที่เขา ใช่ครับ ใช่ครับ
ก็ให้เขาบริหารจัดการไป
ครับ ถูกครับก็แบ่งกัน
แบ่งกันอ่าง่ายๆโอ้แต่ถ้าเกิดคุณมีที่ไอ้มีมียุ้งฉางของตัวเองนี่มันได้เต็มเลยนะฮะ
ครับ ใช่ครับใช่ครับก็โหอย่างเช่นเรามียี่สิบยี่สิบตันเนี่ยเราก็ได้ตั้งเยอะแล้วนะครับเนาะ
เยอะฮะเยอะสิบตันก็เท่าไหร่หมื่นห้าแล้วอ่า
ตันละพันห้าใช่
ยี่สิบตันก็สามหมื่น
ใช่ครับ ใช่ครับ
เหมือนจะเป็นเงินกินเปล่าเลยนะ
ครับก็ก็ช่วยกันครับช่วยให้ให้มีมูลค่าเพิ่มที่ดีแต่ที่สำคัญเลยนั่นก็คือว่าข้าวเนี่ยก็ยังเป็นของเกษตรกรเขาก็จะสามารถที่จะพอทำคุณภาพได้ดีเก็บได้ดีเนี่ยนะครับก็ถือว่าได้ได้ได้ประโยชน์เพิ่มเติมจากการที่แทนที่เขาจะขายสดนะครับ
<laughs> ครับ ครับ ฮะเอาแล้วอย่างนี้เราข้าวที่เก็บไว้ในยุ้งฉางเนี่ยเราต้องไปคอยให้คำแนะนำไหมครับว่าควรจะเก็บยังไงให้มันมีคุณภาพเนี่ย
ใช่ครับก็ก็ทางธกสก็ได้ร่วมกับกรมการข้าวนะครับ
ครับ
แล้วก็กรมส่งเสริมการเกษตรเนี่ยก็แนะนำวิธีจัดเก็บอยู่แล้วครับครับ
ครับต้องเก็บยังไงฮะขอเป็นความรู้นิดนึงคุณไพศาล
แล้ว ก็เป็นยุ้งส่วนใหญ่ยุ้งก็จะเป็นยกพื้นสูงอันนี้มันก็จะโปร่งอยู่แล้วนะครับก็ทำให้อ่าข้าวเนี่ยไม่ได้เกิดการเป็นราเป็นอะไรนะครับแล้วก็มีการระบายที่ดีนะครับมีการกันฝนกัน
ใช่
กันลมอะไรอย่างเงี้ยครับก็ถือว่าอันเนี้ยผมว่าพี่น้องเกษตรกรก็มีมีความเข้าใจค่อนข้างที่จะดีในเรื่องของการเก็บข้าวนะครับ
อ่าฮะ รู้อยู่แล้ว กันมอดกันอะไรพวกนี้ด้วยนะครับ
ใช่ครับใช่ครับ
โอ้ครับโอ้ก็ถือว่าน่าสนใจนะธุรกิจนี้เอาเป็นว่าตอนนี้เข้าสู่มาตรการนี้แล้วเรียบร้อย
ครับเริ่มเริ่มมีทยอยเข้ามาแล้วนะครับเพราะว่าเราเริ่มตั้งแต่วันที่สี่อันนี้
เริ่มแล้ว ครับ
เกษตรกรที่ยังทยอยเกี่ยวข้าวอยู่ในช่วงนี้นะครับก็สามารถที่จะเข้าร่วมมาตรการเนี่ยนะครับโดยโครงการสินเชื่อชะลอเนี่ยนะครับ ในส่วนภาคอื่นๆเนี่ยสามารถที่จะเข้าร่วมมาตรการได้ถึงวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับแต่กรณีภาคใต้เนี่ยเราก็ขยายเวลาไปอีกนะครับเพราะว่าข้าวที่ภาคใต้เนี่ยจะเก็บเกี่ยวช้ากว่าภาคอื่นนะครับก็สามารถที่จะเข้ามาทำสัญญากู้เงินได้จนถึงวันที่
ครับ ใช่
สามสิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับ
โอ้โหสามสิบเอ็ดกรกฎาคมเลยฮะ
ใช่ครับข้าวเขาออกช้านะครับทางนู้น
ครับเฮ้ยอย่างผมผมสงสัยอย่างนี้ไพศาลเพราะว่าเอ่อข้าวเนี่ยมันจะเวียนกันออกแต่ละภาคแต่ละภาคมันจะออกไม่พร้อมกันใช่ไหมฮะ
ครับ
แล้วธกสมีวิธีการบริหารจัดการยังไงเรื่องสินเชื่อ
อ๋อก็ในข้าวที่ออกไม่พร้อมเนี่ยยังไงสินเชื่อตอนนี้เราเราจัดโควต้ากระจายไว้อยู่แล้วเพราะเราทราบว่าครับมีปริมาณสินเชื่อในโซนไหนมากน้อยแค่ไหนเพราะว่าอย่างที่นำเรียนครับเรามีฐานข้อมูลในเรื่องของอ่าตัวพี่น้องเกษตรกรที่เข้าร่วมโครงการมา
อ๋อ ครับ ฮะฮะ
สี่ห้า ปีละสำหรับโครงการชะลอข้าวเนี่ยครับ
ครับ
ก็ก็ก็ใกล้เคียงครับเพราะว่าวงเงินที่เราเตรียมไว้เนี่ยเพียงพอครับคุณพิรพัฒน์ทุกปีก็จะใช้อยู่ประมาณสัก
ครับ
แปดถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์
แปดเก้าสิบเปอร์เซ็นต์แปลว่าหมื่นล้านนี่ก็เตรียมไว้หมื่นล้านอาจจะใช้ประมาณสักเก้าแปดพันเก้าพันล้านประมาณนี้นะฮะ
ใช่ครับ ครับรอบนี้เราเตรียมไว้ประมาณ สามหมื่นห้าพัน ล้านเลยครับสำหรับสินเชื่อชะลอนะครับ
ครับ โอ้แล้วเดี๋ยวมันมีครับ
แล้วก็ ขยายให้ของด้านสถาบันอีกจากเคยได้ปีละประมาณหมื่นล้านมาเป็น หมื่นห้าพัน ล้านครับก็ถือว่า
หมื่นห้าพันล้านเออ
น่าจะเพียงพอกับปริมาณข้าวที่ออกในช่วงนี้ครับ
ครับแต่ว่าปีหน้าเนี่ยไอ้ด้วยปรากฏการณ์ลานีญาอะไรก็แล้วแต่มันจะทำให้ปริมาณผลผลิตมันเพิ่มขึ้นนะฮะ
อันนั้นอันนั้นก็ต้องไปวิเคราะห์ตอนที่อ่าเริ่มเริ่มปลูกกันนะครับว่าถ้าเกิดว่าเริ่มมีผู้ปลูกข้าวเนี่ยกรมส่งเสริมการเกษตรก็จะประมาณการ
อ๋อ
นะครับว่าข้าวสุดท้ายแล้วเนี่ยนะครับ จะได้สักประมาณเท่าไหร่ต่อปีซึ่ง
อ๋อ
บางทีฝนดีก็อาจจะ ไม่ได้ว่าจะมีผลผลิตดีนะครับ <laughs> ก็อาจต้องดูกันยาวๆครับคุณจิรวัฒน์
เข้าใจหมายถึงว่าโดยโดยระบบทางการทำงานเนี่ยเกษตรกรถ้าคุณจะปลูกข้าวคุณต้องไปแจ้งกับทางเอ่อกระทรวงเกษตรก่อน
ใช่ครับเขาจะมีการตั้งตั้งฐานขึ้นบัญชีผู้ปลูกข้าวทุกปีและในแต่ละปีก็จะมีการทบทวนว่า
ขึ้นบัญชีก่อน ฮะฮะ อ่า
พื้นที่การผลิตเนาะเราเปลี่ยนแปลงไหมนะครับเกิดมีการเช่าเพิ่มหรือว่ามีการลดที่เช่าก็ต้องไปแจ้งให้ถูกต้องแล้วก็จะมีทาง
อ่าครับ อ๋อ
ทางกรรมการทางกรมส่งเสริมการเกษตรเนี่ยนะครับก็จะมีกรรมการระดับหมู่บ้านเนี่ยรับรองด้วย
ครับ ครับ
นะครับว่าเป็นข้อมูลที่แท้จริงไหม
อ๋อครับ
หรือแม้แต่ปลูกไปแจ้งไปแล้วแต่ถึงเวลาท่านไม่ปลูกเนี่ยนะครับก็มีการตรวจสอบนะครับ
เหรอฮะอ๋อแจ้งแล้วไม่ปลูกมีด้วยฮะ
ครับผม ก็ก็ตอนแรกก็แจ้งครับตอนหลังก็เหมือนกับไม่ปลูกไปเปลี่ยนไปปลูกอย่างอื่นอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็
เอ้ามันก็ทำมีปัญหาเรื่องข้อเท็จจริงดิ
ใช่ครับแต่ตอนนี้กระทรวงเกษตรก็ตรวจสอบก็ค่อนข้างนิ่งแหละนะครับเพราะว่า
ฮะ
ปกติแล้วข้าวปลูกไปสักระยะหนึ่งเนี่ยถึงไปแจ้งนะครับแต่ก็
ใช่ใช่ใช่
โครงการนี้ก็ก็เหมือนกันครับคือในข้าวที่โตมาเนี่ยยังไม่ทันเก็บเกี่ยวผลผลิตเนี่ยก็อาจจะมีบางส่วนที่เสียหายอย่างเช่นเอ่อเกิดน้ำท่วมอุทกภัยเนี่ย
ครับ อ๋อครับ
นะครับอันเนี้ยถ้าเกิดว่าท่านเนี่ยปลูกข้าวแล้วท่านประสบภาวะน้ำท่วมแล้วท่านได้รับการชดเชยเรื่องน้ำท่วมไปแล้วเนี่ยท่านจะไม่สามารถที่จะเข้าโครงการนี้ได้เพราะว่ายังไงท่านก็จะไม่มีเม็ดข้าวมาอยู่แล้วถูกไหมครับเพราะว่าการจำการทำเรื่องนี้จะต้องมีข้าวที่มาให้แสดงด้วยแล้วก็ทางธกสเนี่ยก็ไปตรวจข้าวที่มีอยู่จริงในการที่ขึ้นยุ้งด้วยครับ
อ๋อ ถูกครับถูก เออครับแสดงว่าเราก็ต้องมีข้อเท็จจริงที่มันตรงกันนะฮะไม่งั้นนี่เดี๋ยวจะถูกย้อมมงย้อมแมวอะไรซึ่งมันไม่ควร
ใช่ครับใช่ครับ
<laughs> ไม่ควรนะครับเอาละครับมีอะไรจะฝากถึงพี่น้องเกษตรกรฮะเชิญฮะ
ก็อยากจะเชิญชวนพี่น้องนะครับเพราะว่าการที่ท่านเก็บเกี่ยวข้าว แล้วท่านขายสดเนี่ยนะครับท่านอาจจะได้รับราคาที่ไม่ค่อยดีนักนะครับกับการที่เรามานะครับเพิ่มเติมในเรื่องของการทำข้าวให้มีมูลมูลค่าเพิ่มเนี่ยนะครับในการที่อาจจะตากข้าวให้ได้ความชื้นที่เหมาะสมแล้วก็จัดเก็บไว้
ครับ อืม
นะครับท่านก็จะมีทางเลือกนะครับในการที่จะเลือกที่จะขายในช่วงที่ท่านพอใจกับราคานะครับเพราะว่าของออกมามันเนี่ยไม่พร้อมกันก็ปริมาณไม่มากเกินไปเนี่ยนะครับราคาผมคิดว่าก็น่าจะเป็นราคาที่มีความเหมาะสมครับก็อยากเชิญชวนเข้าร่วมมาตรการกับธกสและรัฐบาลนะครับ
ครับครับติดต่อโดยตรงใช่ไหมฮะทางธกสพื้นที่
ครับติดต่อที่ธกสพื้นที่ได้เลยครับเพราะว่าอ่าตอนนี้ธกสก็ก็ก็ทยอยนัดด้วยนะครับแต่ถ้าเกิดว่าท่านจะเกี่ยวทันทีหรือว่าท่านจะเข้าร่วมมาตรการทันทีเนี่ยท่านท่านก็ติดต่อเลยนะครับเพราะบางทีเราก็บริหารจัดการว่าอ่าเรารู้อยู่แล้วว่าข้าวพื้นหมู่บ้านนี้ครับเขาจะออกประมาณช่วงนี้นะครับเราก็ไปดำเนินการให้นะครับแต่ถ้าเกิดว่าท่านอาจจะมีแปลงที่กระโดดหรือมีแปลงที่ท่านไปทำไว้ตรงอื่นอะไรเนี่ยนะครับก็สามารถที่จะแจ้งตามความจำเป็นได้ครับ
ครับ อ๋อครับอ่ะได้ครับเอาละครับวันนี้รบกวนแค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวโอกาสหน้าคุยกันใหม่ขอบพระคุณมากนะครับคุณไพศาลครับขอบพระคุณครับ
ครับสวัสดีครับคุณพิรพัฒน์และผู้รับฟังรายการครับผม
ครับ สวัสดีครับ กับคุณไพศาลหงส์ทองนะครับรองผู้จัดการธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรในฐานะโฆษกนะครับก็อธิบายความตรงนี้สินเชื่อหรือว่ามาตรการที่จะเป็นสินเชื่อในการรองรับ การรักษาเสถียรภาพราคาข้าวเปลือกในช่วงฤดูการผลิต สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดถึงสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับก็จะเป็นช่วงคาบเกี่ยวกันเพราะฉะนั้นเนี่ยพี่น้องชาวนาจะรู้อยู่แล้วว่าต้องทำอย่างไรบ้างนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ก็ง่ายสุดถ้าใครยังไม่ได้เป็นชาวนาในฤดูการผลิตหน้านะครับก็ไปขึ้นทะเบียนก่อนนะครับย้ำอีกครั้งหนึ่งจะได้มีตัวเลขที่ตรงกันแล้วก็เขาจะได้รู้ว่าจะบริหารจัดการยังไงดีไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องภาษีนะครับเพราะว่าเกษตรกรไม่ต้องเสียภาษีอยู่แล้วนะครับเอาละครับนี่เป็นช่วงแหล่งทุนผมไปเฉลยคำถามวันนี้เราถามคุณผู้ฟังว่า สินเชื่อที่อยู่อาศัยสำหรับผู้สูงอายุซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์ทางการเงินของธนาคารออมสินที่จะให้วงเงินสินเชื่อจำนวนสิบล้านบาท แล้วก็จะคิดดอกเบี้ยเท่ากับ เอ็ม อาร์ อาร์ ลบ หนึ่งจุดศูนย์ศูนย์ศูนย์ ต่อปีนะครับคำถามคือว่าสินเชื่อนี้ จะมีการกำหนดคุณสมบัติของคำว่าผู้สูงอายุอยู่คำถามคือผู้สูงอายุในที่นี้เนี่ยหมายถึงอายุเท่าไหร่นะครับคำตอบคืออายุหกสิบปีถึงแปดสิบปีนะครับใครที่เป็นผู้โชคดีอย่างไรก็วันพรุ่งนี้นะครับเราจะกลับมาบอกกล่าวกันเช่นเดิมในรายการเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
เก็บเบี้ยใต้ถุนร้าน รู้ทันเศรษฐกิจวันนี้ รู้จักใช้ชีวิตอย่างฉลาดเพื่อวันนี้และวันหน้า ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ทาง เอฟ เอ็ม